สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไอติมกูลิโกะกันนะคะ
ใช่
แต่จะเป็นรสวานิลาใช่ไหม
นมเลยนะวานิลา
อ่าน อ่านนิดนึงครับ
นมและวานิลานะคะแทนนะ
รสนมและ white chocolate
ก็คือ white chocolate นะคะ
กูลิโกะพาริเต้รสนมและ white chocolate ไอศครีมดัดแปลงรสนมและ white chocolate ด้านข้างนี่คือพาริเต้
อันนี้เราเอาก่อน อันนี้เราทำไปแล้วเป็นช็อกโกแลตนะครับ
เป็นช็อกโกแลต อ๋อ นี่คือเป็นรสนมใช่ไหมครับ รสนมด้านหลังแพ็กเกจไอศครีมนี้มันใหญ่มากเลยนะมันยักษ์มาก
มันบัลเริ่มเลยค่ะ
มันเบอเริ่มเลยไหนเทียบหน้าหนูสิลูกโอ้โหมัน
ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่เท่าหน้า
อ่ะขอเทียบหน่อยครับ
ใหญ่เท่าหน้า
โอ้ไอศครีมใหญ่เท่าหน้า ครับด้านหลังก็มีอะไรไม่เอ่ย
เดี๋ยวหนูจะอ่านให้ฟัง
สโลแกนสโลแกนหน่อย ขอกล้องดูด้วยค่ะ วันอะไรเนี่ยอ่านอ่านให้หน่อยครับ
วะ
วังวนเหรอ
วังวน white chocolate กรุบกรอบ
และไอศครีมนุ่มนุ่ม
ขออีกรอบไอศครีมอะไรนะ
นุ่ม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 
โอเค โอเค
นุ่ม
เอาแกะเลย แกะเลย
ฉีกตรงนี้
ครับนะนั้นนี้ด้วยเหรอฉีกตรงนี้ไหนเขาโอ้โห
เล็กยังเท พ
เออเล็กมากเลยอ่ะฉีกตรงนี้
ฉีกยังไงอ่ะ
ฉีกที่บ้านหรือฉีกที่ร้านเนี่ย ตรงนี้อ่ะ ฉีกตรงไหนครับ
ฉีกที่บ้านค่ะ
ฉีกตรงแกะเลย
มาเลย
อ่ะ
เออชื่อว่าเก้าก็จะไปไกลเก้าก็จะ
อะไรอ่ะ
มีมีอะไรไอ้น้ำก็
ไหนขอดูหน้าตาหน่อยค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่คือไอศครีมมิโลห่อหุ้มนะครับ
เป็นจานดาวเทียม
วิธีเปิดนะครับ เอานิ้วโป้งดันแป๊กนะเปิดหน่อยครับ
เปิดเอานิ้วโป้งนะ
เปิดเลยเปิดสำเร็จ
นิ้วโป้งดัน
เดี๋ยวก็ไม่ได้กินนะเนาะ
เดี๋ยวมันก็กระกระเด็นนู่นโอ้โห
ให้เขาดูแพคเกจจิ้งหน่อย
อืมอร่อย
ดูนี้ก่อนก็ได้ ไอศครีมตอนนี้เอาออกมาไงครับเนี่ย
ทำอย่างนี้ค่ะ
จับอ๋อ นี่คือเนื้อไอศครีม เดี๋ยวขอดูนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็น texture นะครับ เอาใครเลียเนี่ย
อืมอร่อยอืมอร่อย
อ้าวเด็ก เด็กทนไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยกินนมไม่ได้
กินได้
อืม น้ำครีม
เป็นโดยเฉพาะ
ครีม
ป๊าป๊าเอ็ก
อืมครีม
อืม
นมนมน้องครีมทานได้ไม่เยอะนะครับ
รสชาติอร่อย เข้มข้นเต็มรสช็อกโกแลต
ได้คำเดียวนะครับ
คำสุดท้าย
ไม่เอา
อืมอ่าดีแล้วค่ะที่ไม่กินเพราะว่า
แทนตัดสิทธิ์เลย ไม่กินเลย
เด็กที่แพ้
เฮ้ยเวฟอะไรอ่ะ
เด็กที่แพ้นมวัวไม่ควรดื่มนมหรือทานนมเยอะนะครับอันนี้ เราดูนิดนึงว่าอันนี้มันจะเป็นตัวเหนียวเหนียวนะครับ เป็นเวเฟอร์แบบเหนียวนะครับ โอเคอ่ะ packaging ขอ packaging มาดูหน่อยอ่ะ packaging เลยอ่า โอเคเป็นอย่างนี้นี่เองขอชิมนิดนึงครับ อืม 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 มันมีอะไรกรอบๆด้วยอ่ะ
ก็ white chocolate ไง
หืม
white chocolate
มันทำให้โอเคนะไม่ไม่ไม่ถึงกับเลี่ยนมากนะ ถ้าไม่มีกรอบอีกน่าจะเลี่ยนเลยนะ เป็นไงบ้าง เขาไว้ช็อกโกแลตมา
กินด้วยนี่
เขาเอาไว้ช็อกโกแลตมามามาเอ่อราดอยู่ตรงขอบขอบใช่ไหม ชิมนิดนึง อือหือ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อือหือ รสนมที่กับรสให้แล้วรสอะไรครับ
ช็อกโกแลต
รู้สึกอันไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อยพอกัน
อืม
อร่อย
ออกมาอืมอันไหนอร่อยกว่ากันคะ ช็อกโกแลตกับรสนม
ช็อกโกแลต
อันไหนอร่อยกว่ากันนะคะ
อืมก็เหมือนช็อกโกแลตมันโอเคก่อนนะนมมันหวานเลี่ยนน่ะเริ่มเลี่ยนแล้วเนี่ย ยิ่งใครกินหมดอันนี้น่าจะเลี่ยนเลยแหละ หวานเกินด้วยนะ เป็นไงบ้าง
ช็อกโกแลตมันขบๆนิดหน่อย
เออใช่
อ้าววันเกิดก็อยากกินสิแบ่งมากินบ้าง
อืม อื
อืม
ต่อ
มอืม อืม
มีกรอบๆอยู่ข้างนอกแล้ว
อ่าฮะ
มันเป็นไม้ช็อกโกแลตมาราดเอาไว้อะ เหลืองครีมหรือรอครีมโคนหวานครีมนะ
หนึ่
อืม
ง โอ้ย หมดพอดี
อือฮะ
อันนี้จะเป็นส่วนประกอบ นะครับ
อันนี้อันนี้มันเริ่มแบบเหนียวขึ้น
พาลิเต้ ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าไอศครีมออกแบบดีแล้วก็นี่ไงเขามีวิธีเปิดตรงนี้ไง วิธีการเปิด แล้วก็มีสายโทรหาลูกค้าสัมพันธ์ได้ นี่ไงวิธีการเปิดไอศครีม เพราะว่าอันนี้ไอศครีมเข้ามาใหม่นะครับ คนบางคนก็ยังหาซื้อทานกันได้ลำบากนะครับ เพราะว่าตู้ที่ลงไอศครีมกูลิโกะเนี่ยก็หายาก ใช่ไหมครับ
อืม
กัดเนื้อตรงโคนนี่ว่าเป็นยังไงบ้างโคน อืมเป็นไงบ้าง
อืมเหนียวมากเลย
น้ำกัดโคนสิครับ เป็นไงบ้าง
เออกัดโคนสิครับเป็นไงบ้าง
เหนียว
อือหือ อันนี้ต้องบอกว่ากินได้จนถึงด้านล่างเลยนะครับ
เมติมสุดโคน
มันเหนียวมากเลยอะ
อืม ไอติมสุดโคนนะ ไม่ไอติมแค่จบแค่โคนนะ ทางที่ดีก็ต้องแบ่งกันกินนะดีแล้ว เพราะว่าไอศครีมมันแท่งใหญ่เกินนะ ว่าไหม
อืม
คนเดียวนี่ถึงกับจุกนะเนี่ย แบ่งสักสามสี่คน
อืม
นี่ครับ
ดู
ขอดูนึงครับ เนี่ยเนื้อไอศครีมมันยังลงมาตามลงมาในโคนนะครับ
มันถึง
เป็นการแสดงให้เห็นนะครับ
ว่ามันสุดเลย
อืม
อืมเข้มข้น
มันจะอร่อยตรงได้ได้ดึงเนื้อโคนนี่นะ
มันเหนียว
อืม เหนียวนะ
แต่มันก็ไม่เลี่ยน
อืม
ถ้ากินโคนไปด้วย
อืม ใช่ ถ้ากินโคนไปด้วยยังโอเคหน่อย แต่ถ้ากินเนื้อไอศครีมอย่างเดียวไม่ไหว อืม
อืมอร่อย
นี่นะครับ มาเต็มครับ มาฟูฟ่องเต็มนะครับ ไอศครีม
เออเออเออถึงพื้นแล้วอ่ะ
อืม
สามต่อสามต่อ
อืม
ความนิยมความชอบเป็นไงบ้างครับ
สำหรับ
วันนี้ให้กี่ดวงครับ ความอร่อย
ก็
หืม
ก็
หายไปหนึ่งเพราะว่า
หวานเกินไป
หวานเกินไปนะครับ
หวานเหมือนกินอะไรนะ
อืม
ลูกอมเลยอะ
อืม
<laughs> ลูกอม ก็ลูกอมทำมาจากนม
อืม อืม
ต้องกินตรงนี้
อืม อืม
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายพาเลเต้ไอติมอ่า
อืม
ให้ถึงอยู่
บ๊ายบาย
บายอุ๊ย